ครับเครื่องหมายวรรคตอนและการเว้นวรรคครับ EP นี้นะครับ ซึ่งในการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะครับกำหนดโดยราชบัณฑิตยสถานนะครับซึ่งมีการกำหนดไว้แล้วนะครับการเว้นวรรคโดยทั่วไปนะครับถ้าเป็นกรณีเครื่องพิมพ์ดีดนะครับจะมีการเว้น2จังหวะเคาะหรือว่าเว้นระหว่างหัวข้อกับเรื่องนะครับ2จังหวะเคาะหรือว่าการเว้นเนื้อหา เว้นในเนื้อหานะครับเรื่องที่พิมพ์ที่มีเนื้อหาเดียวกันนะครับเว้น1จังหวะเคาะเรื่องที่พิมพ์ที่มีเนื้อหาต่างกันเว้น2จังหวะเคาะซึ่งนะครับทุกวันนี้เราใช้คอมพิวเตอร์เนาะในการเว้นนะครับอย่างน้อยนะครับเราต้องเว้น1เคาะนะครับ สำหรับการพิมพ์หนังสือครับอันนี้เป็นตัวอย่างของน่าจะเป็นหนังสือภายนอกเนาะนะครับวิธีการนะครับเว้นวรรคกรณีพิมพ์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรม Word นะครับ ชื่อเรื่องนะครับเว้นนะครับ2จังหวะเคาะนะครับคำว่าคำขึ้นต้นที่เป็นเรียนนะครับ2จังหวะนะครับ ในส่วนของเนื้อความนะครับก็เป็น1จังหวะเคาะคำว่าด้วยคำว่าตามนะครับก็สามารถพิมพ์ติดกับชื่อหน่วยงานชื่อส่วนราชการได้เลยนะครับหลังจากนั้นครับส่วนราชการนะครับก็ไม่ต้องเว้นนะครับสามารถพิมพ์ติดได้เลยนะครับคำว่านั้นนะครับสามารถ เว้น2จังหวะเคาะได้นะครับ การเว้นวรรคนะครับข้อใดถูกต้องนะครับ ซ้ายมือนะครับ ตัวอย่างแรกถูกต้องนะครับตัวอย่างที่2นะครับเว้นวรรคไม่ถูกต้องตัวอย่างที่3ก็ไม่ถูกต้องนะครับในส่วนเลขนะครับต้องพิมพ์กับเครื่องหมายทับนะครับ ด้านขวามือนะครับ ขอไข่นะครับถูกต้องนะครับหลังวอต้องเว้นวรรคนะครับวอไม่มีจุดครับ เครื่องหมายวรรคตอนนะครับ ที่เราทำผิดกันนะครับตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างแรกครับสีดำนะครับด้วยแล้วก็เว้นวรรคกรุงเทพมหานครอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับบอกแล้วว่าเราสามารถเขียนติดกันไปได้เลยนะครับ คำว่าแล้วนั้นนะครับถ้า พิมพ์ติดกัน ไปขยายเฉพาะประโยคที่อยู่ด้านหน้านะครับคำว่าความละเอียดแจ้งแล้วกับนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับการในการทำหนังสือนะครับเมื่อเราจะสรุปใจความสำคัญนะครับเราคำขยายทั้งหมดของนั้นนะครับก็ต้องมีการเว้นวรรคครับ ตัวอย่างถัดไปครับกรุงเทพมหานครประสงค์นะครับบอกแล้วคำในภาษาไทยนะครับไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะครับสามารถพิมพ์ติดกันได้นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับสำนักงานเลขานุการสำนักการระบายน้ำนะครับต้องเว้นวรรคเพื่อจะให้รู้ว่าสำนักงานเลขานุการนะครับขึ้นอยู่กับสำนักการระบายน้ำครับ ไปยันน้อยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับตามที่บริษัทจะไม่สามารถใช้ไปยันน้อยได้เลยนะครับต้องเอ่ยชื่อกล่าวถึงชื่อบริษัทก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้เครื่องหมายไปยันน้อยนะครับ คำว่าชื่อนะครับใช้ไปยันน้อยได้ไหมนะครับถ้านายศุภฤกษ์ไปยันน้อยแสดงว่าชื่อนะครับ มากกว่าตรงนี้นะครับฉะนั้นนะครับในการเขียนชื่อนามสกุลในหนังสือราชการนะครับต้องเขียนเต็มนะครับแต่ถ้าได้เขียนชื่อกับนามสกุลไว้แล้วนะครับสามารถเขียนเฉพาะชื่อได้ครับ เครื่องหมายต่างๆนะครับเบี้ยเลี้ยงพนักงานคนคนละใช้ไม้ยมกถูกต้องไหมครับไม่ถูกเนาะนะครับเนื่องจากเป็นคนละ คำคนละประเภทกันนะครับ คำว่าอาทิคำว่าเช่นนะครับต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ การใช้เครื่องหมายพยัญชนะน้อยในการละคำนะสามารถใช้ได้นะครับเช่นคำว่าโปรดเกล้ามาจากโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับ คำกับนามสกุลนะครับบอกแล้วว่าคนละส่วนกันฉะนั้นใช้ชื่อแล้วก็พยัญชนะน้อยไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้พยัญชนะน้อยได้เฉพาะพระนามชื่อหรือนามสกุลยาวๆนะครับเช่นกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับใช้เครื่องหมายพยัญชนะน้อยได้ครับ เครื่องหมายยติภังค์นะครับถ้าจะแยกคำเป็นคำเดียวกันต้องใช้เครื่องหมายยติภังค์ขั้นนะครับ พัฒนาและก็การนะครับ ทุกวันนี้ครับเราใช้โปรแกรม Word ในการพิมพ์เนาะแต่ว่าประเด็นคือนะครับถ้าเราใช้เครื่องหมายยติภังค์ถ้ามีการแก้ไขข้อความนะครับเครื่องหมายยติภังค์จะตกไปอยู่ ในส่วนของพารากราฟกึ่งกลางพารากราฟนะครับถ้ามีการแก้ไขฝากดูด้วยนะครับว่าให้ดูดีๆว่ามีเครื่องหมายยติภังค์ที่เราใช้ ตัดคำหรือแยกคำไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ คำนามทั่วไปหรือคำนามเฉพาะครับเมื่อแยกคำแล้วครับยังมีความสมบูรณ์ในตัวครับไม่ต้องใช้เครื่องหมายยติภังค์เช่นคำว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับสามารถอยู่คนละบรรทัดได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องหมายยติภังค์ครับ คำสั้นๆนะครับไม่ควรแยกคำนะครับก็พิมพ์บรรทัดใหม่ทั้งคำครับคำว่าโรงเรียนนะคำว่าตำรวจนะครับ คำสมาสที่ออกเสียงต่อเนื่องกันนะครับไม่ควรแยกคำนะครับเช่นคำว่าราชการนะครับควรพิมพ์อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับไม่ควรใช้เครื่องหมายยติภังค์แยกคำครับ คำผสมที่นำคำสองคำผสมกันแล้วเกิดคำใหม่ครับเมื่อแยกคำแล้วความหมายเปลี่ยนไปครับไม่ควรแยกคำเช่นคำว่านักการศึกษาครับคำว่านักการกับศึกษานะครับไม่ควรแยกคำควรพิมพ์อยู่ในบรรทัดเดียวกันคำที่ต้นด้วยครับปะกระ กระละละสะไม่ควรแยกคำเช่นประสบการณ์กะทิอย่างเงี้ยครับไม่ควรแยกคำ ชื่อคนไม่ควรแยกคำถ้าชื่อหรือนามสกุลเต็มไปแล้วนะครับเมื่อกล่าวถึงอีกอาจจะใช้คำว่าชื่อข้างต้นตามชื่อข้างต้นอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะใช้อย่างนี้ก็ได้ครับ เครื่องหมายยติภาคนะครับใช้ในความหมายว่านะครับและหรือกับนะครับ ใช้ขยายความนะครับใช้ในความหมายคำว่าหมายถึงนะครับ ใช้ในคำว่าเป็นนะครับใช้ในคำแสดงลำดับรายการจะสังเกตว่านะครับเครื่องหมายยติภาคนะพิมพ์ติดนะครับไม่เว้นวรรคหลายๆท่านนะครับอาจจะมีการเว้นวรรคแต่ว่าในส่วนของราชบัณฑิตนะครับกำหนดไว้ไม่ต้องเว้นวรรคครับ เครื่องหมายไม้ยมกนะครับต้อง เว้นหน้าเว้นหลังนะครับที่ผิดกันบ่อยนะครับ คำคนละชนิดกันนะครับจะใช้ไม้ยมกแทนไม่ได้ครับ การเว้นวรรคนะครับชื่อกับนามสกุลต้องเว้นวรรคครับ ตำแหน่งกับชื่อต้องเว้นวรรคครับยศกับชื่อต้องเว้นวรรคครับ หลังพยัญชนะน้อยในกรณีที่มีข้อความด้านหน้าให้ละไว้นะครับคำนำหน้านามของแต่ละชนิดนะครับอย่างเช่นศาสตราจารย์กับคุณหญิงต้องเว้นวรรคครับ หลังคำนำหน้านามพระราชวงศ์นะครับอันนี้ก็ต้องเว้นนะครับ ชื่อห้างร้านธนาคารสหกรณ์นะครับกับคำว่าจำกัดอย่างนี้ต้องเว้นวรรคนะครับไม่พิมพ์ติด ระหว่างคำว่าห้างหุ้นส่วนหรือว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลกับชื่อห้างนะครับให้เว้นวรรคครับระหว่างกลุ่มคำกับข้อความนะครับต้องเว้นวรรคครับระหว่างคำหรือข้อความหรืออักษรย่อครับต้องเว้นวรรคครับ